อ้าแต่
เป็นยังไงล่ะน้องปลา
ฮะ เอาถึกเป็นอะไร
ยังอยู่ว่าบ่ น้ำบ่
น้องเขิน เออนะ
แบบเป็นจังไดนะ
เพิ่นถามอยู่
บ่
ตัวจริงเพิ่น
เขินครับทำอะไรไม่ถูกเลย
น้องปลาตอบเพิ่นนะแม่
อายบ่
ก็ถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นบ่ กับทักทายสำบายดีเด้อมา อยู่ที่งานบุญจงเฮือ
บังเอิญเจอเพิ่นอยู่นี่
ทางน้องปลาบังเอิญเจอน้องปลาเพิ่น
ครั้งแรกเอาก็ดิ
อืม คนหลายพอสมควร อ้าบ่าวถาก็มาครั้งแรก โอ้ทางน้องปลาเพิ่น
อ๋อคือไปไวแท้นี่
แข่งเรือเพิ่นก็แข่งอยู่หนองสะ
ไหนละลูกข่อยนะ
โอ้ทางน้องปลาเพิ่นก็ อ้าคนขายของหลายดีพ่อแม่พี่น้องเลย
สายนะ
ไข่ อืมต้นมะม่วง
หมอ คอยมา
ใหญ่พอสมควรเนาะ
ไหน
ยังบ่ฮอดบ่จะมาแต่เช้าบ่
ว่าไปมากันไปมาแต่เช้าพุ่นหักเหยายังบ่ฮอดจักเทื่อ
ฮะ
อืม
บ่แม่นยืนอยู่บนเก้าบ่จ๊ะ
บ่คอยย่างคอยอยู่บ่คอยย่างไปนั่งอยู่วางรถ
จะมารถยังเช้า
รถไทย
จักชั่วโมงฮอดไกลเติบเพราะว่า
ก็บ่ได้ดู แป๊บเดียว
รถไถมือป้าแล้วปะจ๊ะ มาน้องปลา
ป้ากับยางเขาเราท้ายบ้านนี้ค่ะมีหลายคน
อืม เอาว่างเขามือป้าได้เลย
เมื่อจะม่วงจ้ะ
โอ้ หาแล้วถามป้าเมื่อแล้วหากระเพาะกับป้าเนาะ
อืม
โดนๆได้เห็นหน้าคนเทื่อหนึ่งเลย
เมื่อนอนบ้านป้าเด้อเด้อเสยเด้อ
บ้านป้า
บ้านเพิ่นยังไกล
บ้านเพียงไซ บ้านเพียงนะบ่าว เหยียบเกิบเขาได้ยังเกิบกดขาลงไป
บ่ได้กินดีเนาะ
มีเสียงตู้เสียงหยังแน่เนาะ
ปั๊บเนาะปั๊บผมโดย
เพราะว่า
พี่น้องเอ้ย คนก็หลายคนคนหนองสะเนาะเป็นแกงกัน
เพิ่นแกงได้หรือบ่เนาะ หรือว่ายังบ่จังใดยังบ่ฮู้
นี่
ไป
ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม
เพราะมันสิมาแล้วเราจะบิดกะ
อืม ฮะ
เขาสิบ่ได้มาเราจะบิดกะ
น้องปลา เอายังเอายัง
บ่มีเงิน
อ่าต้นลำบงใหญ่ดีนี่ หนุ่มแสงเดือนบ่ อ่าเพิ่นประกาศให้เจ้าเมื่อจังไห้
บ่แล้ว
อย่ามารถไถบ้านเจ้าเมื่อปะ
อยากเขา
อย่าเข้า
ประกาศหาคนหายว่ะ
อืม น้องปลาเนาะ
ขอย่านประกาศหาน้องปลาหายจัง
มาแต่เช้าพุ่นบ่อีหล่ะนี่
บ่มาได้เช้ามื้อไหนสิบโมง
โอ้
อ้าวน้องบิ๊ก
ใช่สามหมู่หยังเจ้าได้สะ
คอยบ่ได้มีหมู่แล้วคอยมามื้อนี้ได้คอยมาแบบเซียวๆรอดอะนะ
สายเดียวเลย โอ
สายเดียว้เลยมื้อนี้
สายเดียวเลยโอ๊ยสบายดี
บ่ได้ดีเนาะ
บ่แล้วน้องบ่ได้พอโดนแล้ว
อ้าวเพิ่นเป็นสาวเลย
สายเดี่ยวบ่นี่นะ
สายเดียว
มาสายเดียว
ที่จะคนร่วมกันเมื่ออันนี้
เนาะนี่เด้
เออหากูมาให้
โดย
หาคู่มาให้เพิ่นมื้อนี้
อย่าทางเข้าไปยังซ่าๆนี่อย่าจะคอยไปปะ
ป้าป้าได้ก็เจ้ากันย่างเด้อปลาเด้อแล่นดึงเสียน้ำเด้อเด้อ
อย่าเด้อ
ดึงเสียตามก้นไปน้ำเด้อ
สมมุติเราเห็นข่อยเห็นถือไปนำนะ
เออ
เฉพาะมาบ้านบ่เห็นน้องปลา
มาแต่แปดเก้าโมงแหละ
ได้ยินเมื่อกี้ตอกตอก
ขี่ตอกๆมาเพิ่นมาฮอดพี่จักโมง ขี่
มาฮอดอีกอะสิบโมง
ขี่กับบ้าคอยาว
อืมชั่วโมงหนึงพอได้นี่เนาะ
ไก่
เนาะ
เอาเมื่อเขาเมื่อปลาแล้ว
เมื่อคันอื่นนี่
เมื่อคันอื่น
โอ้ข่อยว่ามานี่ข่อยเห็นหลายคันอยู่ได้
น้องปลา
ให้อายมาส่งให้อายมาส่ง
ย่างเมื่อซะ
แม่นบ่อ้ายบ่อยากว่าบ่
อายมาส่ง
เนาะ
เออ
เออ
ว่าหยอกเพิ่นแปลว่าเพิ่นพ่อป้าเพิ่น พ่อป้าเพิ่นมาแต่บ้านเวียงแต่เพิ่นได้ลูกป้าลูกหยังเพิ่นมาส่งสินะเพิ่นหากับพ่อป้าบ่
ป้าคอยมาแต่บ้านเวียงไซ ป้าหากะมาฮอดหลังไหนนี่
เจ้าท่านจะบ่จะเพิ่นแข่งเรือ
ท่าน
เพิ่น
เพื่อ
เพิ่นแข่งจักชั่วโมงนี่นะ
เปิดแขกก็จะงงมากอะแบบไม่ได้สู่ข่าวว่าเบิ่งทางนี้นะอยู่แต่ เขา
อืม
ไปเบิ่งเขาเล็กน้อยค่ะคือสติ
โดย
มาย่างทางนั้นก็มีขายบ่นี่นะ
หอบ
ป้า
เนาะ
ถือว่าใหญ่สมควรเนาะเอาเอาเอา
ยังนะ ของไผน่ะขึ้นหลายแท้ แตกกันมา
หลายเครื่องก็เรียก
บ่เป็นหยัง ปลอดภัย
เอาเงินเตี้ยมาอยู่เองไปซ้ายเดียวโลดมาต้องห่วง
บ่
ได้ใช้หนาวอยู่แล้ว
เป็นได้ไงน้อยเคยมาอยู่บ่
เรื่องเนาะ
เคยมา
ส่วนแม่มานะ
ม่วนอยู่บ่นะ ม่วนอยู่บ่ครับ
ม่วนบ่ล่ะ
มวนไปได้แล้วเนา บ่มีเงินซื้อ
พอได้ปลาเนาะ
ยังบ่ได้ซื้อยังบ่จัก
บ่ได้ถือเงินมานำได้ถือว่าบ่หลายซื้อเสื้ออะไรซื้อเสื้อว่าสองตัว
ซื้อเสื้อสองโต
เสื้อกันสั่นแม่น
มาเบิ่งช่วงเฮือเพิ่นยังบ่ได้ช่วงให้เบิ่ง
ไปยังน่ะคือว่าซื้อมาจากฝั่งไทยก็หลายแล้ว
ตัวสิบห้ามันกี่
โอ้ขายได้ขายได้เพิ่นว่าติ
สายขายเด้
เด้เด้
สองโตสามสิบบ่
เออ
มาเลาะช่วงเฮือสายเดียว
เออ
หมู่เมื่อหมด
แม่น
บ่แม่นบ่มีหมู่
บ่
ปกติมากำลังเตี้ยน้องมวยเด้
น้องเตี้ยไปเฮ็ดงานเนาะน้องมวยไปเฮ็ดงาน
เพิ่นไปทางพูดเพราะว่าบ่แยกกันบ่ได้ไป
โอ้มามาแล้วแยกกัน
ปกติก็มาบ่เพิ่นมาแต่เพิ่นหั้นนะมาแล้วก็พ้อกันแล้วก็ ที่นี่เพิ่นดึงเสือเกือบเสือขาดเลย
เดี๋ยวเพิ่น เพิ่นเมื่อป้าแล้วเจ้าสิให้
ว่างอ่ะยาเพิ่น
ถ้าเมื่อกันเพิ่นสิได้หาควักรถได้นี่
บ่แล้วให้เอามาส่งก็ยังว่าอยู่
ที่ดินกลางคืนเลยบ่
บ่แล้ว
คนหลายพอสมควรเนาะ
จักโมงสิกลับนี่
สักหน่อยบ่ได้ทาเบิ่งบัดป้าป้าเพิ่นสิมาแล้วก็จะ
กว้างเนาะ
โอ้ให้ป้าให้แม่ป้าเมื่อก่อน มื้อนี้ฮู้แล้วบ่ว่าอันสิมาดินบุญจงเฮือนี่เฮืออันขั้นใดชนะ บ้านใด
จอมหาด
ฮะ
ประมาณจอมหาดเนี่ยเพราะว่าเบิ่งเบิ่งเพื่อให้ว่าจอมหาดหลายกว่า
ฮะ
อ้าว
เออมาจอมหาด
จักโมงเพิ่นสิมาช่วงให้เจ้าเบิ่ง
อ้าวเพิ่นเสือกเลยเพิ่นหากินข้าว
แล้วได้
แล้วล่ะ
กินข้าว
แล้วแล้ว
อาโกบาด
แล้วเพิ่นสิช่วงอีกบ่นี่
ประมาณสองโมงเพิ่นว่าเพิ่นส่ง
ช่วงนี้
โอ้
เบิดแล้วเหรอบ้า
รอบซิงชนะฮอดบ่ ชนะเลิศบ่
แบบช่วงแบบว่าตัวน้อยไปจังเนาะ
แล้วกันซะจุมเฮา จังหวะเว้นคันใหญ่ยังไง
แม่น
ซ้ำๆกันนะเขาเห็นน่ะ
จะสั่ง
เพื่อนเสมอเนาะ
ซ้ำๆกัน
อืม
มันแข่งกันที่ใครสิชนะนะ
ครั้งแรกเลยเฮามานี่เนาะ
เบิดจะเบิดครั้งแรกคือกัน
เจ้าเคยมาหรอบ่
เออครั้งแรก
หึ
บ่บ่บ่ที่ออกผู้ใด
บ่าวแหล่
แต่ถ้าเคยบ่รู้จักเคยบ่เคยเห็นหรอก
เราท่านเราท่านเคยมา เราบ่ท่านเคยมา
เลย
ก็มาเห็นเจ้าครั้งแรกบัดมาบัดอยู่พี่
โปโลพี่
อยู่อาจสะพร
เออ
อ๋อ
มาจากมือแล้วมานี่
ถ้าก็มามื้อนี้มื้อสุดท้ายว่าคืนนี้อ้ายอ้ายต้อยเพิ่นมาสามคนเพิ่นมาขึ้นรถจักรเพิ่นมากลางคืน
จนว่า
ม่วนอยู่บ่
มาสามมือเรียนติด
ม่วน
ม่วน แบบได้ม่วนน่ะ
เขามาขับมากลางคืนน่ะม่วนกว่านี้ ไปเล่นบุญดอกเห็นกะไปกลางคืน
ไปกลางคืนไปกับไผ
กลางเว้นก็ไปกลางคืนก็ไปอยู่ดอกเห็น
คืนนี่มีลำโพงกลางคืนเนาะ
ไปกับไผเฮ็ดเจ๊
ไปกับเอ้ยติ๊กหลายคนนะรถเจ็ดคันลากสามอันสามไปเลยแต่ละคันมีแต่
เออคือดีเนาะ
ผมว่าช่วงนี้นี่ดินแต่บุญนะช่วงนี้เนาะ
ตั้งแต่แรกบุญหน้าแพงที่ไม่ได้ผักเลย ไปตลอด
มันได้สิมีเงินติดถงติดถงบัดนี่
ไปเกี่ยวเข่าได้
ไปเกี่ยวข้าวเมื่อวานนี่คือว่าประตูจะว่าเจ้าไปเกี่ยวข้าว
แมนว่านไปกับไปเกี่ยวเข่า
ได้เท่าไหร่ ได้แสนหนึ่ง
ข้อยบอกมึงเกี่ยวนะไปว่ะ
เกลี้ยงตับ
บ่นะเจ้ามันไก่
เกลี้ยงบ่
เมื่อก็เกี่ยวเข่านาเองแล้วก็บ่ได้ไปสิได้
เออบ่ทันได้เกี่ยวบ่ เมิน อืมมื้อนี้โอ้ยเพิ่นคือบ่เกี่ยวมื้อนี้ซะเนาะจังบ่ได้มาดินบุญ
บ่แล้วมื้อนี้เพิ่นปล่อยให้ท่องเที่ยวหั้นนะ
โอ้
เมื่อตอนแรกกลับบ่ได้พักผ่อนออกมาแล้วก็มันยังง่วงเหมือนกัน
บ่
มานี่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มา
บ่บ่อยาก
บ่อยากเลย อิ่มเลยบ่
ไปซื้อกิน
อิ่มแบบว่ามาได้ดินบุญได้อิ่มเลย
อิ่มบุญ
บ่ไปเล่นกับบ่อิ่มคือเก่านะ
เพราะว่าอิ่มบุญ
เสียงมันดังแน่รับรองงานนี่บ่ได้ใส่ดอกเสียงนี่ขอได้ได้ใส่เสียงพิณหลายกว่าปะ
แม่น <laughs> เพราะว่ามันเป็นงานบุญเด้เนาะมันก็มีเสียงตู้
แม่น กะเสียงกุกุกกัวในก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ
คนพี่น้อง
เพราะว่ามันก็เป็นงานบุญ
มื้อนี้ ได้ยินข่าวว่า
ทางน้องปลาเพิ่นก็มาดินบุญพอดีมาเจอกัน
น้องปลาน้องนินมาดินน้ำน้องปลา อยากมาว่าซั่น
อยากมาไปได้ได้ได้มาหลอกงานหมุนมาหรอกะ
เออ
บ่ได้พ่อเขาอยู่เฮือนหา
บ่
ใครมาอยู่ ไปประตูบ่ได้ฮู้ซ้ำ
โอ้เจ้าบ่โทรบอกความเฮ้ย
ประตูบ่ได้บอกประตูบ่ได้ฮู้ซ้ำ รถขับมาแล้วก็ไปไปเลย
บอกบอกแต่ว่าบอกแต่ไม่ตู้
ประตูก็บ่ได้บอกไปก็บ่ได้บอกนะ
อ้าวแล้วคือฮู้ว่าเจ้ามาซะ
เหยียบมาเลย
เอายายป้าบอก ยายแม่น้องไอ้น้อยบอก พ่อนั่งอยู่เฮือนแม่น้องไอ้น้อยเลยซะก็เลยมา
ลักมาระวังระวังเหือ
บ่ได้ลัก
ถูกไม่แซ่
อ้าวก็บอกเพิ่นแล้วตอนเช้าว่าสิไปวุฒิเกลือ
อืม
เออหากบ่ได้บอกว่าสิไปตอนไหน
แม่น
น้องปลาเลาะทั่วเบิดแล้วบ่ทักผู้
พ่อมาแล้ว
ออกไปแล้ว
เจ้ามาเจ้าก็ขึ้นเบิ่งมาแต่ฮอดเก้าโมงสิบโมงก็รอฮอดสามรอบแน่เนาะ
มันจะจะหอบแต่จังแรกข่อยก็บ่จักเนาะ
เดี๋ยวนี้จักโมงแน่เดี๋ยวนี้ค่ำไหนเดี๋ยวนี้ จักโมงเดี๋ยวนี้
บ่ายโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงสามสิบเจ็ด
โอ้
ข้าวเช้าก็ยังบ่กินอดเพิ่นว่า
บ่อยาก
โอเคดี
เพิ่นอด
บ่อยากเข้า ป้า
บ่แม่นเห็นผู้อะไรบ่
บ่อยากเข้าเข้าสิ
<laughs>
ว่าว่ามาแล้วเขาก็ยังบ่ได้ลูกได้เมียนะจ๊ะ
<laughs>
ว่าสิเอาอันหนุ่มไทยมาหาอยู่
โอ้
เอฟซีได
ยใครละเมื่อยน้ำเจ้าเด้
บ่แม่นเพิ่นได้
ผู้คนอยู่ผู้
เอฟ ซี ไทย
เนย
เด้อเพิ่นเห็นเจ้าในคลิปเพิ่นได้ว่าอยากเห็นตัวจริงเด้เป็นจังไดเพิ่นน่ะหน้าตาเพิ่นว่า
แต่ว่ามาก็บ่ได้เห็นคือเก่าพอมาอยู่เฮือน
แต่เพิ่นมานำกันไหนมื้อนี้
ฮะ
เพิ่นอยู่ผู้อยู่ภาคผู้
มานำกัน
อังโก
เจ้าเจ้าสิพ้อเพิ่นอยู่บ่
โมโห
เจ้าสิไปอยู่บ่
ไป
ไปพ้อเพิ่นบ่
ไปเบิ่งก็ได้
ผู้เพิ่นอยู่ไปบ่
ไปบ่
แป๊บเดียวละมา
เออไปไป
ไป ไปโอ้ย
ไป
บ่ทา
ฮะ
มาพูดหนุ่มไทยนี่จะเห็นหน้านะ
เด้อ
เฮ้ย
ไปไป
น้องปลา
ย่างเราเบิ่งก่อน
ไปพี่น้องเอ้ย
อ่าน้องปลาไปจากเห็นหนุ่มไทย เอฟ ซี เดี๋ยว มาเบิ่งน้องปลา มาดิดน้ำ
เพิ่นมาดินน้ำน้องปลาพี่น้องมาดินอยู่เฮือนแต่ว่าบ่พ้อ
น้องปลาแต่เศร้านี่คนหลายคนนี่บ่ล่ะ
บ่มีว่าทางเข้าไปเบิ่ง
เศร้านี่คนหลายคนนี่ โอ้ อันนี้คนบางเนี่ยเนาะ คนกับมือนำแล้ว
ค่อยคิดอ้าวทำไมเนี่ย
รถจักรนะ
โอ้รถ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  คนก็วางเนี่ยแหละ
แม่น
เพิ่นกินเนาะ
น้องปลา วิ่งอย่างเดียวอยากเห็นหน้านุ่มไทย
โอ้เตรียมนี่นะเตรียมแข่งกันนะน่ะ
เตรียมแห้งบ่นี่
อ่า
อ๋อบ้านใดก็บ้านใดเด้นี่เนาะ
อันนี้บ่ฮู้เลยว่า
เตรียมแข่งแล้วเตรียมแข่งแล้ว
ทำเบิ่งเรืออยู่บ้าน
อยู่ไสเส้นชัยน่ะ
น้องปลายืนอยู่นี่ก่อนนี่นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยืนนี่ก่อน ปลา ตัว โอ้
โอ้ สี่สี่บ้านบ่นี่
เรือเรือน้อยเนาะ
หนึ่งสองสาม
จอมห้านะกอดนายอน
ยังเรือ
พาเพื่อให้มันจอมหาด
ถ้าเรือตัวใดจมหา
จอมหาด
เจ้าเสียเจ้าเสียนี่เพื่อบ้านไหนเจ้าเสีย
จอมหาด
สีพายจะคนก็หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองคน
สิบสองเนาะ เอ้า ตัวนั้นคือพายไปแล้วสะ
เพิ่นแอบไว้แอบไว้ก่อนเด้
เพิ่นแอบไปว่า
เออ
โอ้
อ่าไป
ไป ถ้าค่อยนี่แต่ไปเบิ่งสวรรค์ตะกี้นี่ว่าแต่ไปบุญชงเฮือบัด
แม่นแม่น
บัดถามว่าลักษณะนี่บ่จักเลย
น้องปลา โดย
อย่าตกแล้ว
แจก
โอ้โหไปแล้วปลาเย็บ ปลา บ้านเดียวกันนะว่าคือเสือคือกันนะ
แข่งกันบ่น่ะ
โอ้ เอ๊ะโอ้โหเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะเด้สีนั่นบัด
โอ้ โอ้
ไปเลย
ไปไกลเนาะไวดีเนาะ กับ มันกับ หนองมันสั่น
คนผู้เปิดสีไฟให้ช่วง
เรือเรือนี่นี่กับเรือนั่นบ่เนาะ
เพลงใหม่มันออกมาแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย อย่างเราไป กำลังตาไปไปก่อนเลย ก็ ลึกดีผมพี่น้องเลย คนก็หลายหลายคน เต็มอยู่ เห็นยังนะเสียมอาบน้ำบ่น่ะ คิดว่าสิงโตต้องอาบน้ำนะ
น้อยนี่ไปซื้ออะไรนี่ได้
อืม
ยังมาเนี่ยล่างตีน
พอพอจะอาบน้ำบ่
ไปทางไหน
คุณน่าผูกผมผมบกบกผูก
ตั้งใจ
น้องปลา ผู้ไปแล้วผู้เพิ่นจะไปจอดพุ่นนั่นน่ะ ไปไป
ไปยังเลยนี่
ยังคือ อ่าสบายดีเพิ่นแน่ อ่าโน่ อ่าแต่
เป็นยังไงล่ะน้องปลา
ฮะ เอาถึก
โอ้
เป็นอะไร
ยังอยู่ว่าบ่ บ่ดำบ่
น้องเขิน
เออนะ
แบบเป็นจังไดล่ะ
เพิ่นถามอยู่
อยู่บ่
ตัวจริงเพิ่น
เขินทำทำอะไรไม่ถูกเลย
<laughs> น้องปลาตอบเพิ่นนะแม่
อายบ่
ก็ถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นบ่
มากี่โมง
มาประมาณอยู่เจ็ดแปดโมงนี่แหละ
แล้วเอารถอะไรมา
ขึ้นรถแต่คอยาว
<laughs> ขี่กะว่าคนยาวมาสิดอกบอกเพิ่น
น้องปลาคือบ่ถามเพิ่นมาแต่ไส
ก็เสียงก็อยากจะหลังแน่บ่แม่พี่น้องเอ้ย
มาแต่ฝั่งนู้นนั่นแหละ มาหาน้องปลา
โอ้โห
ไปที่
มาไปที่บ้านอะพอดีว่ามา
เอ๊ะ
ส่งเรือไม่ได้อยู่ที่บ้านวันนี้ คิดว่าพรุ่งนี้จะเกี่ยวข้าวก็เลยได้โอกาสมาเที่ยวก่อน
พูดไทยชัดเจนนะเนี่ย
สัตว์บ่
พูดชัดเจนมาก
สมกับลูกครึ่ง
ผมซื้อมาแล้วครึ่งเนาะ
เกี่ยวข้าวเสร็จก็ ทำงานที่ไทยเลย ทำงานที่ไทยไปไหม
ยังเด็กอยู่ทำงานยังไม่เป็นหรอกค่ะ
<laughs> เด้อ
มากับใครบ้างวันนี้ มากับใครบ้าง
ก็ยายเหรอ
ไปเจอกันตรงไหนเนี่ย ไปเจอกันตรงไหน
ฝั่งโน้น
นู่นฝั่งนู้นเลย
ใช่ อยู่ฝั่งโน้นนะ
โอ้ย
อันนี้เขา แข่งกันเลยเหรอ
เด็กไว้นั่นน่ะ
ทั้งหมดกี่ลำที่เข้าเข้าแข่งขัน
ไม่ได้ไม่ได้
เสียงก็ดังแน่ผมเป็นพี่น้องเออ สิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่ เออ ตามกินข้าวหรอบ่มื้อนี้น้องปลา
เออต้องอดข้าว ระวังกระเพาะขึ้นเด้อ
อดข้าว
แม่นกระเพาะเจ้านะขึ้น เออ
อืม
ถึงกัน อ่าโอเคพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เสียงแบบมี
โดย เสียงมันก็ยั่วๆเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ะโอเค
เฮาก็พาหนุ่มไทยมาหาทางน้องปลาเพิ่นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เพิ่นมาดิ้นน้ำเนาะ
มาดินน้ำน้องปลาที่ว่าเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดย <laughs> ก็ขอโทษขอไปน้ำพ่อแม่พี่น้องเด้อกะเสียงบ่ชัดเจนเนาะ เสียงดัง ยั่วๆนี่ อ่ะโดย โดยโอเคท้ายนี้บ่าวถาก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวถาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้บ่าวถาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดีสำบายดี